แนะนำอุปกรณ์ติดตั้งกล้องนะฮะ Insta 360 X3 นะฮะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยแท่นยึดนะครับ กับรถนะฮะ1ชิ้นนะครับ ซึ่งก็จะมี รูเกลียวสำหรับ ใส่ขาไม้เซลฟี่นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว ยึดเพื่อรั้งกัน โยกนะฮะเป็นตัวที่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับนี่นะฮะ สามารถที่จะนำไปหนีบกับไม้เซลฟี่กัน เคลื่อนนะฮะ ซึ่งก็ต้องหาจุดยึดให้ดีๆนะครับ ส่วนจริงๆแล้วตัวเคสเนี่ยนะครับเป็นตัว safe แต่ถ้าเราจะถอดออกเนี่ยเราก็ยึดกล้องเนี่ยมันก็จะเบาแล้วก็เวลาขับรถเนี่ย กล้องก็จะไม่ค่อยสั่นนะฮะแต่ถ้าเราใส่เคสเนี่ยเป็นการ safe นะครับเวลา กล้อง หลุดหรือว่าฟาดลงกับพื้นเนี่ยนะฮะมันก็จะติดเคสก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ ก็ติดไว้เป็นการ safe ตัวเครื่องกล้องนะฮะ นี่นะฮะแล้วก็หมุน ใส่ไม้กับไม้เซลฟี่แล้วก็นำไม้เซลฟี่เนี่ยไปยึดกับ ตัวยึดขาจับยึดเนี่ยกับรถอีกทีนึงนะฮะ ขายึดนี่เป็นตัวที่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับสามารถ หมุนออกแล้วก็ยึดติดกับ จุดที่เป็นเหล็กนะครับที่เราจะ ดูแล้วว่ามั่นคงนะฮะ แล้วก็เวลาติดตั้งนะฮะก็จะทะแยง เอียงนะครับลงไปลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อ ให้กล้องเนี่ยทำมุม กับตัวหน้ารถแล้วก็บริเวณ ใบหน้าของเรานะครับเวลาเรามาเลือกภาพเนี่ยจับภาพเราก็จะได้เลือกมุมที่สวยงามมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะมีตัวล็อกอีกตัวหนึ่ง กันไม่ให้โยกนะครับ นะฮะถ้าเรายึดตัวเดียวเนี่ยข้างด้านล่างถามว่าได้ไหมได้นะฮะแต่ผมลองแล้วนะครับมีโอกาสที่ไม้เซลฟี่เนี่ยจะฟาดลง ไป ได้หลายทางเลยนะฮะเพราะว่า มันยึดตัวเดียวไม่มีตัวช่วยในการดึงนะครับดึงปกติเนี่ยต้องดึงทำมุมทำองศาดีๆนะครับให้เหมาะกับลักษณะที่จะยึดให้มั่นคงนิดนึงนะครับก็ต้องดูว่าจุดที่เราจะยึดเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะฮะนี่ไม่แนะนำให้ยืดไม้เซลฟี่ขึ้นไปเยอะนะครับ คือมันถ้ายืดเยอะเนี่ยมันก็จะได้มุมที่ระยะไกลขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะครับแต่ว่า ก็อันตรายนะครับเวลาเราขับรถอันนี้ระยะทางที่ไกลๆแล้วอาจจะเผลอนะครับถ้าติดด้านหน้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะฮะถ้าติดด้านหลังนะมีโอกาสพลาดเพราะเราไม่เห็นกล้องตลอดเวลามันก็อาจจะหักหลุดร่วงได้นะฮะ ซึ่งขายึดเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับมีแบบยึดเป็นขันน็อตตายตัวเลยก็มีนะครับแต่ผมใช้เป็นตัว ที่สามารถที่จะหมุนเข้าหมุนออกได้นะฮะเพราะว่าเราต้องการที่จะสะดวกในการตรวจเช็คนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือเหล็กที่ใช้ในการปรับหมุนเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยอาจจะดังนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับ ในลักษณะที่วิ่ง ระยะทางตรงๆเนี่ยฮะทางก็ ประมาณ10กว่ากิโลนะครับที่ผมทดสอบนะครับช่วงแรกๆเนี่ยก็มีการเอียงมีอะไรนะฮะแต่อันนี้เราก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับปรับพอได้องศาแล้วได้มุมแล้วก็จะไม่ทำให้ตัวกล้องเนี่ยหรือไม้เซลฟี่เนี่ยขยับนะครับส่วนเรื่องของการสั่นเนี่ยก็ดูนะฮะเวลาเราขับเนี่ยค่อนข้างจะสั่นนะฮะ นะครับอันนี้ผมใช้กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวจับนะฮะ ภาพที่เป็นภาพใหญ่นะฮะ ใช้กล้องของ มูฟู B21 เป็นตัวจับภาพให้ดูนะครับส่วนภาพเล็กนี่เป็นภาพจากมุมกล้อง Insta 360 จะเห็นว่ามีความนิ่งนะครับมีความนิ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าตัวกล้องมูฟูเนี่ยเป็นกล้องที่ ใช้สำหรับถ่ายตลอดเวลานะครับมุมด้านหน้าด้านหลังนะครับซึ่งก็จะ เป็นกล้องติดรถนะครับติดรถแต่ว่าเรามาติดหมวกกันน็อกนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วตัวนี้จะติดหมวกกันน็อกนะครับเพราะว่ามีกล้องหน้าและกล้องหลังนะฮะมูฟูเนี่ยนะฮะแต่ว่าตัวกล้องทั่วไปเนี่ยบางทีก็ติดส่องด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นการทดสอบนะครับไม้เซลฟี่มันบางทีขับไปเนี่ยนะฮะถ้าเรายึดไม่ดีก็จะเอียง แบบนี้นะครับมีลักษณะเป็นเอียงๆเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันถ้าขับเร็วบางทีเนี่ยอาจจะฟาด ลงกับพื้นเลยนะครับอันนี้ทดสอบนะครับอันนี้ขับเข้าในตลาดทางที่มันไม่ค่อยเรียบนะฮะ เราทดสอบดูนะฮะนี่นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่จะ ติดตั้งกล้องไว้กับรถนะครับเพื่อที่จะถ่ายงานนะครับในแบบต่างๆนะฮะซึ่งจริงๆแล้วกล้อง Insta 360 เนี่ยออกแบบมาเพื่อที่จะใช้งานเกี่ยวกับสายที่ Touring จริงๆนะฮะ Touring แต่ว่าอุปกรณ์ที่เรามาใช้เนี่ยเราต้องตรวจเช็คตลอดนะฮะมีโอกาสที่จะหักแล้วก็ร่วงได้นะครับเพราะว่าสงสารอุปกรณ์นะฮะถ้าเราขับเร็วๆเนี่ย100ขึ้นเนี่ยยิ่งอันตรายนะครับ ก็เป็นทางเลือกของอุปกรณ์นะฮะท่านที่ต้องการที่จะใช้ก็ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ